อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดหงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง Super Sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดหงอกด้วยนะครับ สวัสดีครับโซเชียล พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ มาบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้พ่อใหญ่หนวดหงอก ซื้อรถเมทร้อยนะครับ เด้อยามาฮ่าเมทนางพญาเมทร้อยนะครับ เด้อแล้วก็มาตกแต่ง เพื่อจะไปในทางธุรกันดารนะครับ เด้อ เรามาดูรถที่จะไปท้ายถ้ำต่อไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ ถ้าใครเจอพ่อใหญ่หนวดหงอกที่ไหนก็ตามนะครับ ก็สามารถทักทายได้นะครับพ่อใหญ่หนวดเป็นคนอารมณ์ดีนะครับ เด้อทักทายได้ถ่ายรูปได้นะครับ เด้อนี่ครับพ่อใหญ่หนวดตกแต่ง นะครับ นี่ครับ เมทร้อยนะครับ เด้อเมทร้อยเป็น อ่าอินเทนสมัยยุคเก้าศูนย์นะครับ เด้อ รถคันนี้ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ เด้อ แล้วก็สิไปพูดคุยกับแขกรับเชิญที่มีอายุหลายกว่านี่นะครับก็ว่าตอนพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองเพิ่นเฮ็ดยังอยู่นะครับ พูดคุยกันสนุกสนานเฮฮานะครับเด้อเอาเอาเบิ่ง นั่งก็ได้ครับนี่ครับ มีหมวกกันน็อกมีหยังนะครับ เนื่องจากรถสมัยก่อนนะครับ เด้อ ใส่สองที่นะครับ เด้อได้เกี่ยวโทษที่โล่สโมกนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เด้อขั้นติดยากก็อยู่ซอยพ่อใหญ่หนวดนะเด้อ นี่ครับ นี่คือตอนพ่อใหญ่หนวดเปิดตัวช่วงใหม่นะครับ ช่วงที่พ่อใหญ่หนวดจะไปในถิ่นทุรกันดารนะครับ ไปมองที่จะว่าใครมีเสาไฟนะครับเด้อสิไปมองทุรกันดารไปเบิ่งว่าเขาเจ้าเผาเผาทานจังไดผู้ใดนอนให้นอนหน้าจังไดจังซี่นะครับ ขออนุญาตเปิดตัวตอน อ่าเมทร้อยพาเลาะนะครับเด้อเมทร้อยพาเลาะสิพาเลาะหรือว่าสิพาเที่ยวทางไหนก็ตามพ่อใหญ่หนวดหงอกไปเลยนะครับ เด้อสำหรับตอนนี้สิสิบ่มีข้อมูลหยังหลายนะครับ เด้อสิเป็นการท่องเที่ยวพักผ่อนนะครับ เด้อเอาแล้วพบกันใหม่ กับสถานที่ใหม่นะครับรถคันเดิมนะครับ เด้อแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ